วันนี้นุ้ยจะพามาดูขั้นตอนวิธีการนำต้นกล้าคื่นช่ายอายุ สิบ วันออกมารับแสงจากที่เราเอาออกมาจากกล่องบ่ม
หลัง
สาม วันเลี้ยงน้องไว้ใต้ชายคาวันนี้ถึงเวลาที่จะต้องเอาออกมาที่โรงเรือนแล้วต้นกล้าคื่นช่ายชุดนี้ก็จะมีอายุ
เลี้ยง ค่ะ
สิบ วันแล้วนะนุ้ยก็จะนำน้องออกมาไว้ที่โรงเรือนเลี้ยงน้ำเปล่าอีก
นะคะ
ห้า วันให้เขาได้รับแสงตรงๆลืมพรางแสงให้น้องด้วยนะคะเพราะช่วงกลางวันอากาศจะร้อนมากๆตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรมากนะคะเพียงแค่เลี้ยงน้องไว้ในถาดเหมือนเดิมระหว่างนี้ต้องรดน้ำน้องเช้าและเย็นเลยนะคะ
ค่ะ แต่อย่า ขั้น ระหว่าง อย่าปล่อยให้หน้าฟองน้ำแห้ง
และอย่าปล่อยให้น้ำในถาดเพาะขาดด้วยจะทำให้ต้นกล้าคื่นช่ายของเราชะงักการเจริญเติบโตอาจจะแห้งตายได้ค่ะนุ้ยจะใช้หัวฉีดที่ปรับได้เจ็ดระดับของนุ้ยที่ใช้เป็นประจำในสวนแบบนี้เลยค่ะรดน้ำเป็นประจำเช้าเย็นสำหรับต้นกล้าเราก็จะปรับระดับการรดน้ำเป็นระดับซึ่งหัวฉีดก็จะปรับได้เจ็ดระดับเลยนะในทุกๆเช้านุ้ยก็จะไลฟ์สดแบ่งปันทุกขั้นตอนในการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบน้ำนิ่งปลูกผักในลังไม่ว่าจะเป็นการปลูกคื่นช่ายการปลูกผักสลัดก็จะแบ่งปันตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเก็บเกี่ยวเลยสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสามารถมาเจอกับแม่นุ้ยได้ในตอนเช้าๆได้เลยนะใครที่ปลูกไม่เป็นปลูกไม่ได้ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะเข้ามาเจอกับนุ้ยในไลฟ์สดเป็นประจำรับรองว่าปลูกได้งามแน่นอนและนุ้ยก็ยังมีกลุ่มสอนปลูกผักสร้างรายได้ให้ด้วยสามารถกลับมาเรียนกี่ครั้งก็ได้ค่ะช่วงนี้อากาศเย็นสบายผักก็จะงามมากๆเลยใครที่อยากปลูกผักกินเองหรือปลูกผักสร้างรายได้ยินดีแบ่งปันทุกขั้นตอนเลยนะคะ
เพราะค่ะ และ ค่ะ สำ เบา นะคะ หรือ โฟม หรือ หนึ่ง ค่ะ คะ คะ ค่ะ สาม ค่ะ ค่ะ นุ้ย